สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในคืนนี้นะครับแม่วันนี้ เต็มที่อากาศค่อนข้างดีนะฮะในห้องส่งนะฮะต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าในห้องส่งข่าวข้นคนเนชั่นบางคืนก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างจะอบอ้าว
ครับ
อืม
เพราะว่าเครื่องปรับอากาศเราทำงานมาตลอดทั้งวัน
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าห้องนี้นี่ไม่ได้ใช้เฉพาะรายการเรารายการเดียว
ครับ
ใช้รายการอื่นมาด้วยโอ้โหมากมายหลายรายการนะฮะพอมาถึงช่วงของเราตอนสามทุ่มครึ่งซึ่งเป็นรายการสดบางทีแอร์ก็อาจจะแบบอาจจะแบบ
อืม
heat หรือแบบอาจจะ overload เกินไป
อืมอืม
แต่วันนี้เข้าใจว่ามีฝน
เออ
ข้างนอกใช่ไหมมันก็เลยทำให้วันนี้เออ
ครับ เย็นหน่อย
โดยที่เราเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเรื่องค่าฟงค่าไฟนะ
ไม่ได้โดนตัดไฟ
ไม่โอ้ยตายแล้วไม่เคย
ไม่ค้างค่าไฟด้วย
ไม่เคยค้างไม่เคยค้างนะอันนี้แบบไม่ได้เลย
อืมอืม อืม
เรื่องแบบนี้นะเพราะว่าทำกิจการนี้มันต้องเพราะนี่มันเป็นระบบสาธารณูปโภค
อืม
มันต้องซื่อสัตย์และซื่อตรง
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าเกิดจะแอร์มันจะร้อนไฟมันจะหลีมันจะมืดจะดำอะไรเนี่ยมันมันเป็นของเราเอง
อืม อืมอืม
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องค้างค่าไฟ
ครับ
เป็นไงเปิดเปิดสวยไหม
จะเข้าอิมพีเรียลใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ก็เห็นก็จะติดแท็กเรื่องอะไรค้างค่าไฟมันก็น่าจะมาจากห้างนี้แหละมั้งใช่ไหม
เออใช่ มีอยู่ห้างเดียว
มันมีอยู่ห้างเดียวนะฮะก็คือตามข่าวที่มีลงหนังสือพิมพ์บางฉบับแล้วก็ในเว็บไซต์ข่าวนะฮะโอ้โหหลายเว็บก็ลงเกี่ยวกับเรื่องของห้าง อิมพีเรียลที่ลาดพร้าวนี่แหละฮะหรือว่าห้างบิ๊กซีลาดพร้าวหรือว่าห้างที่มักจะเป็นข่าวถูกอ้างถึงเวลาที่มีการชุมนุมของคนเสื้อแดง
ครับ
ที่นี่ก็คือคล้ายๆกับกองบัญชาการของนปช
อืมอืมอืม
เออเป็นที่ทำการของสถานีโทรทัศน์เสื้อแดง
เอเชียอัปเดต
เอเชียอัปเดต
อืม
อยู่ที่นี่ด้วย
ครับ
อืม
นะฮะอยู่ใกล้ๆกับทางลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดนี่นะห้างนี้ก็มีข่าวว่าห้างนี้เนี่ยค้างค่าไฟนะครับสิบห้าล้านบาท
โอ้โห
นะฮะสิบห้าล้านบาทแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้านครหลวงจะไปดำเนินการตัดไฟ
อืม
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน
เมื่อ
ครับ
นะฮะเมื่อวานนี้เออใช่วันจันทร์แล้วก็ถูกทางด้านของเจ้าหน้าที่ห้างกักตัวไว้
วานนี้
อืม
ครับ
ตามข่าวเป็นอย่างนั้นนะฮะตามข่าวเป็นอย่างนั้นแล้วก็ข่าวก็ไปไกลถึงขนาดบางสำนักข่าวก็ไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ที่พิษณุโลกที่มีค้างค่าไฟสี่ร้อยเท่าไหร่สี่สิบเอ็ดบาทใช่ไหม
ครับ อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้จ่ายแล้วก็การไฟฟ้าที่นั่นก็ไปตัดไฟ แล้วก็เลยทำให้สองหนูน้อยเนี่ยต้องทำการบ้านภายใต้แสงเทียน
ครับ
อืม
แล้วก็เกิดไฟคลอกตายนะไปเปรียบเทียบกับนู่นเลย
ใช่ฮะ เออ
นะฮะเนี่ยวันนี้นะฮะทางกฟน.การไฟฟ้านครหลวงโดยท่านผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงคุณอาทรสินสวัสดิ์ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับเรื่องค้างค่าไฟที่ห้างอิมพีเรียลเนี่ยนะฮะก็ ก็ยืนยันว่าทางการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยนะฮะมีมาตรฐานในการกำกับดูแลเกี่ยวกับการเเก็บค่าไฟตัดไฟอะไรเนี่ย มีมาตรฐานเดียวอย่างแน่นอนนะฮะ
ครับ
ไม่มีสองมาตรฐานกรณีห้างสรรพสินค้าอิมพีเรียลลาดพร้าวเป็นลูกค้าขนาดใหญ่นะครับมีผู้เช่าต่อจำนวนมากหมายถึงว่ามีร้านค้าในห้างนี้จำนวนมาก
ครับ
ก็ต้องตรวจสอบรายละเอียดเพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับตอนนี้ก็มอบหมายให้ทางรองผู้ว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดซึ่งยังไม่แน่ชัดว่าจะมีมูลค่าที่ติดค้างไว้สิบห้าล้านบาทจริงหรือไม่ก็ต้องมีการตรวจสอบให้เสร็จสิ้นโดยเร็วถ้าพบว่าเป็นหนี้จะต้องมีการบวกดอกเบี้ย นะฮะบวกดอกเบี้ยไปด้วย
อืม
ในอดีตสิบกว่าปีก่อนนะครับเคยเกิดห้างห้างหนึ่งก็ค้างค่าไฟเหมือนกันรัฐมนตรีมหาดไทยสมัยนั้นก็ให้ดูแลโดยไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนการไฟฟ้านครหลวงก็ต้องเจรจาให้จ่ายค่าไฟพร้อมดอกเบี้ยแต่ไม่ตัดไฟเพราะไม่เช่นนั้นผู้ค้ารายย่อยในห้างนั้นเมื่อสิบกว่าปีก่อนก็จะเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะครับกรณีอิมพีเรียลนั้นต้องดำเนินการคล้ายคลึงกันอย่านำการไฟฟ้านครหลวงมาเป็นจำเลยทางสังคม
ครับ
อืม
การไฟฟ้านครหลวงใช้มาตรฐานเดียวกันในการดูแลโดยใช้เวลารวมประมาณสี่สิบห้าวันตั้งแต่จดหมายเลขหน่วยที่ใช้ไฟฟ้าในแต่ละเดือนนะครับจนถึงวันที่มีการตัดไฟนะไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดวันตัดสิบวันตัดแล้วนะฮะก็เป็นเดือน
อืม ครับ
นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นเป็น ถ้อยแถลงของวันนี้ที่ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงเขาได้ชี้แจงมานะฮะ
อ่า
ครับ
นี่
นี่
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีรายงานอย่างเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ของกฟน.เข้าไป
ก็
มีรายงานบอกจะไปตัดไฟแล้ว มีข่าวบอกว่าถูกทางเจ้าหน้าที่ของห้างแห่งนี้เนี่ย
ครับ
กักตัวเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้านครหลวงไว้
อืม อืม
แล้วก็ต้องเจรจากันอยู่นานนะฮะ
นี่
ซึ่งซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับทาง เ เจ้าหน้าที่ ที่ อยู่ในห้างนะครับ
พนักงานห้าง
ก็ ยืนยันกับทางยืนยันนะครับบอกว่าห้างไม่ได้มีการกักตัวเจ้าหน้าที่กฟน.แต่อย่างใดนะฮะเพราะว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยโทรศัพท์ไปถามเจ้าของห้าง คือห้างแห่งนี้เนี่ยก็มีคุณสงครามกิจเลิศไพโรจน์อดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์แล้วก็ เคยเป็นสส ของพรรคพลังประชาชนนะฮะ
อืม
คือผู้สื่อข่าวถามภรรยาคุณสงครามคือคุณอรุณลักษณ์คุณอรุณลักษณ์ก็ให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่ของห้าง
ครับ
ที่เป็นคนประสานงานกับทางกฟน.เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าไม่ได้มีการกักตัวนะ แต่ว่าสื่อบางฉบับเนี่ยไปบิดเบือนข้อเท็จจริงนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าก่อนที่ จะมีเจ้าหน้าที่มาแจกใบปลิวให้กับผู้เช่าร้านค้าภายในห้าง ว่าทางห้างเนี่ยจะถูกตัดไฟเนื่องจากค้างชำระตรงนี้เนี่ยก็สร้างความตกใจให้กับผู้เช่าและลูกค้าในห้าง ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทางกฟน.ก็ไม่ได้ส่งเอกสารไม่ได้โทรศัพท์หรือว่าแจ้งให้ห้างทราบมาก่อนว่าจะตัดไฟแต่ว่าเมื่อวานส่งกลุ่มชายฉกรรจ์กว่าสิบคนมาแจกใบปลิวทั่วห้างเนี่ยฮะเขาก็อ้างแบบนี้
อืมอืม
นะฮะ
ซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่คนนี้ก็บอกว่าการกระทำนี้เป็นการคุกคามนะฮะการชำระค่าไฟทางห้างได้มีระบบให้ธนาคารออกหนังสือค้ำประกันนะครับในการชำระเงินถ้ามีการค้างชำระค่าไฟทางการไฟฟ้านครหลวงสามารถนำเงินส่วนนี้ไปชำระได้แต่แปลกใจที่เหตุใดทางการไฟฟ้านครหลวงกลับส่งกลุ่มผู้ชายเข้ามาแจกใบปลิวกับร้านค้ารายย่อย
ครับ
อีกทีนะฮะ ทางเจ้าหน้าที่คนนี้ก็บอกว่า เขามีระบบให้ธนาคารออกหนังสือค้ำประกันในการชำระเงิน ถ้ามีการค้างชำระค่าไฟ ทางการไฟฟ้านครหลวงสามารถนำเงินส่วนนี้ไปชำระได้ งงๆนะฮะ
อืม
<laughs> คือ
คือเหมือนเป็นเป็นแบงก์การันตีว่าถ้าเกิดไม่มีเงินจ่ายก็
อะไรอ่ะ
ให้
อะไร
ให้ให้ตัดเงินส่วนนี้จากหนังสือค้ำประกันนะจากธนาคารนะ
คือยังไงก็ตามแต่นะฮะวันนี้เจ้าหน้าที่คนนี้ซึ่งไม่รู้ว่าใครเขาไม่ได้เปิดเผยชื่อนะฮะก็
ครับ
เอ่อไม่ละเอียด
อืมอืม
ไม่มีรายละเอียดนะฮะ
ครับ
คือให้แบงค์ไหน
อืม
นะครับให้แบงค์ไหนแล้วระบบออกหนังสือค้ำประกันเนี่ยมีเงินอยู่ในแบงค์นี้เท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วถ้าเกิดห้างนี้ค้างค่าไฟ การไฟฟ้านครหลวงทำไมจะต้องไปเป็นธุระ
อืม
ไปติดต่อประสานกับแบงค์นี้ไปไปเอาค่าไฟเองแล้วทำไมทางห้างไม่ดำเนินการ
ครับ
เออ
ใช่ไหมฮะเจ้าหน้าที่คนนี้บอกว่าถ้ามีการค้างค่าไฟทางการไฟฟ้าก็สามารถนำเงินส่วนนี้ไปชำระได้ แล้วใครเอาเงินส่วนนี้ไปให้เขาล่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะมันต้องมีคนเอาเงินส่วนนี้ไปให้เขาสิ
ใช่
ใช่ไหมเออถ้าตัวเองมีการทำระบบประกันกับทางแบงค์นะฮะก็ แล้วทำไมแบงค์เขาไม่ ยังไงฮะหมายถึงว่า มันเหมือนกับที่บ้านหลายๆคนแบบมีค่าน้ำค่าไฟเวลาพอถึงเดือนปุ๊บก็ตัด
แต่บัญชีเงิน
ผ่านตัดบัญชีธนาคารมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
เออ เออ
ใช่ไหมฮะ
เออเออเออ
ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วทำไมมันมันมีปัญหาตั้งสิบห้าล้านเนี่ย
เพราะไม่งั้นมันก็ตัดบัญชีได้ทุกเดือน
ก็นั่นน่ะสิฮะ มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะฮะแต่ที่ที่ผมบอกว่าเจ้าหน้าที่คนนี้ชี้แจงไม่รายละเอียดเนี่ยเพราะว่าเขาก็พูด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 เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเตรียมจะแถลงชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างเป็นทางการวันที่
อืม
ยี่สิบ มิถุนายนนี้
อือฮึ
แสดงว่าวันนี้เนี่ยยังไม่เป็นทางการ
อืม
อ๋อรอรอยี่สิบก่อน
วันนี้ยัง รอวันที่ ยี่สิบ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยยังไม่ถือเป็นเป็นการชี้แจงจากทางห้างนะฮะให้เวลาเขาตั้งหลักก่อน
อืม อืมอืม
อีกสองวัน
อีกสองวัน
ครับ
อีกสองวันเลยนะฮะ
อีกสองวัน
เออคือตัวเองยังตัวเองจะรู้ว่าตัวเองห้างตัวเองเนี่ยติดค้างค่าไฟหรือไม่แล้วค้างเท่าไหร่เนี่ย วันนี้ยังไม่ชัด
ครับ
พรุ่งนี้ก็ยังไม่ชัด
ต้องวันพฤหัส
ต้องวันพฤหัส
อืม
ถึงจะชัดนะฮะถึงจะแถลง
อืม อืมทำไมมันต้องเว้นไปขนาดนั้น
อ่ะก็รอฟังเขา นี่นะฮะเอาวันนี้เราก็เลยติดแท็กเรื่องค้างค่าไฟ
ครับ
เรื่องค้างค่าไฟมันก็มาจากเรื่องนี้ นี่นะฮะ